ภูทอก อันนี้ทางขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อห้ามนะครับ ก่อนขึ้นวัดภูทอกนะครับผม ตามนี้เลยนะครับไป นี่ครับ ทางเข้า
ถ้าไม่ใส่กางเกงพี่จะใส่อะไรเนี่ย
วัดภูทอกครับ
คุณคุณคะคุณคะ
นี่ครับ ภายในสวยนะครับ เขียวชอุ่ม นี่ แมป นี่ครับหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ไปครับ ไปชั้นที่หนึ่ง
เข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหมเออเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
ครับ เดินต้องระวังเลยนะครับ สะพานไม้ ดูนะครับ ไปต่อ นี่ธรรมชาติเลยครับ ไปต่อ ไปครับ ต่อ
เข้าห้องน้ำสามอยู่
ครับเริ่มชันเริ่มสูงครับ มา <laughs> ไปครับ ชั้นที่สอง สูงเลยนะภูเขา
เก่งใช่ไหม
ครับ ต่อครับ โอ้ย สูงแล้วนะครับ ยังไม่ผ่านชั้นสองเลย
ลืมเอาพัดมารู้แล้วลืมอะไร
โอ้ย ต่อ
ลืมเอาพัด
เริ่มหอบกันแล้ว <laughs> ไปครับ ชั้นสามครับ อ้าย เอาไง เอาขึ้นได้สองทาง ไปต่อ ทางใกล้สุดครับ
ดูชันสุดนะ
อืม ไป อันนี้ก็จะเป็นลานหินแล้วครับ อืม ไปต่อครับ เหนื่อยแล้ว โอ้ย มันจะเริ่มชันลงไปทุกที
ชันขึ้นไม่ได้
ดูครับ คนเริ่มน้อยลงไปทุกทีแล้ว <laughs> อืม จะเป็นป่าหมดเลยนะครับ ต่อครับ ครับ ต่อครับ เอ้ย โอเค สวยแล้วนะครับ ด้านบน
ไปหินสามวันอยู่ตรงไหน
ต่อ
ถึงบนสุดแล้วมันก็จะขึ้นไปชั้นใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไปครับ ต่อครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆยันชั้นข้างบนอ่ะ
ไปต่อครับ โอ้โห เริ่มเห็นหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไปต่อ
ดูค่อยไม่เท่าไหร่
อ๋อ ทางโค้งนะครับ
อ๋อหนูถ่ายด้วยมามามาอ่า
เฮ้ย น่ากลัว อันนี้คือรอบตีนเขานะครับ ที่เราต้องเดินนะครับ เอ้ย น่ากลัว โอ้ ดูข้างบนเรายังต้องไปต่อนะ
เก็บกล้องเถอะ
เออ เริ่มเสียวแล้ว น่ากลัวครับ ถ้าตกไปนี่จบเลยนะครับ เหวทั้งนั้น
ค่ะ
ถ้ามือถือหล่นก็คือจบ ไปต่อครับ โอ้โห ชันเหลือเกิน โอเค จะถึงแล้วนะครับผม อีกนิดนึง แต่ แต่น่ากลัวมาก ทางน่ากลัวมาก โอ้โห ชันมากเลยครับ ไปไปไหนต่อ ไปครับ อะไรก็ไม่รู้ ไปต่อ ไปต่อดีกว่าครับ ครับทางเดินเริ่มจะเป็นไม้แล้วนะครับ เริ่มจะไม่มีคนแล้วนะ นี่น่าจะเป็นกุฏินะครับ เดี๋ยวลองไปดู แต่วิวข้างบนนี่บอกได้เลยครับ สวยมากนะครับ หมอกเมืองหมอกเลยเนี่ย โอ้รู้สึกทางจะเริ่มแคบลงเรื่อยๆนะครับ ตกไปนี่ก็ไม่เหลือเลยนะครับ อ้าย ไปต่อครับ โอเคครับ ทางขึ้นไปชั้นหกนะครับ ดู กับทางไปวิหารพระพุทธนะครับผม ครับผม เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับผม